สวัสดีค่ะ ในคาบที่แล้วนะคะ เราซื้อก็ได้สอนในส่วนของการอ่านและแปลบทสนทนาบทที่หนึ่งไปแล้วนะคะ และวันนี้เนี่ยเราซื้อก็จะมาสอนในเรื่องของรูปประโยคนะคะ รูปประโยคของการบอกสัญชาตินะคะ และก็ การบอกสถานที่เกิดนะคะ ก็จะล้อตามวัตถุประสงค์ของบทที่หนึ่งเลย แสดงว่าตรงนี้เราต้องตั้งใจเรียนมาก เพราะจะออกสอบนะคะ เพราะจะออกสอบนะคะ ตรงนี้อ่ะเรามาดูเลยค่ะ เวลาเราจะบอกว่าเราเป็นคนสัญชาติใด ก็คือเราเป็นคนประเทศไหนนั่นเองนะคะ เราต้องบอกอย่างนี้นะคะ เอาประธานขึ้นมาก่อนนะคะ เช่น ฉัน ก็คือวอ เขาเธอ ออกอ่ะเขาทาเธอ นี่นะคะ แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ใส่คำว่าชื่อนะคะ ตรงนี้เราจะล็อกไว้เลยนะคะ ชื่อเนี่ยจะแทน is am are ในภาษา English นะคะ ชื่อจะแปลว่าเป็นนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ประเทศลงไปบวกกับคำว่าเหรินนะคะ ซึ่งเราซื้อได้พูดไปแล้วด้วยนะคะอ่าในนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดกี่ประเทศเอ่ยนับดู 六对吗有六个对吗มีหกประเทศนะคะอ่าเรามาดูก่อนเลย คนอังกฤษก็จะพูดว่า英国人英国人นะคะ คนชาวอังกฤษนะคะอ่าต่อไปชาวเกาหลีหรือที่เราเรียกกันว่าคนเกาหลีนะคะ韩国人跟老师读韩国人对了ต่อไปชาวต่างชาติที่มีเชื้อสายจีน เช่น คนที่อยู่มาเลแต่เขามีเชื้อสายจีน คนไทยที่เขาที่เขามีเชื้อสายจีนที่เขาโล้สำเภามาจากเมืองจีนแผ่นดินใหญ่ในสมัยก่อน แล้วก็มาอยู่ตามที่ต่างๆของแต่ละประเทศ และคนจีนเนี่ยเขาจะมีการอยู่รวมกันในแต่ละประเทศใช่ไหมคะอ่าเมื่อเขาอยู่รวมกันในแต่ละประเทศแล้วนั้นนะคะเอ่อเขาก็จะเรียกตรงนั้นว่า ชัยหน้า ทาวนั่นเองนะคะ ก็จะเรียกตรงนั้นว่าชัยหน้าทาวนะคะ อ่า นะคะ อ่าต้องเรียกตรงนั้นว่าชัยหน้าทาวซึ่งเราก็จะเรียกคนพวกนั้นเนี่ยจะไม่เรียกว่าคนจีนนะคะ เราจะเรียกคนพวกนั้นว่า ชาวต่างชาติที่มีเชื้อสายจีน ซึ่งภาษาจีนจะเรียกว่าขวาอี้ ออกเสียงตามเราซื้อเลย ขวาอี้ หรือว่าถ้าคนมาเลก็จะเรียกว่าขวาเหรินก็ได้นะคะเอาอี้ออกแล้วก็ใส่เหรินไปแทนนะคะขวาเหรินก็จะแปลว่าชาวจีนพ้นทะเลถ้าน้องได้ยินคำว่าชาวจีนพ้นทะเลให้รู้ว่าเป็นการล่องเรือสำเภามาอยู่ที่ประเทศคนอื่นแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าจีนที่อยู่ในประเทศจีนยังอยู่อยู่เรียกว่าจีนแผ่นดินใหญ่นะคะให้แยกด้วยต่อไปเราจะใช้คำนี้ก็คือจีนแผ่นดินใหญ่กับจีนพ้นทะเลนะคะถ้าแผ่นดินใหญ่ก็คืออยู่ในจีนอยู่อีก แต่ถ้าพ้นทะเลคือโล้สำเภาออกมาแล้วเช่นคนไทยเชื้อสายจีนคนมาเลเชื้อสายจีนคนอเมริกาเชื้อสายจีนเป็นต้นนะคะต่อไปชาวฝรั่งเศสเราก็จะเอาคำว่าฝรั่งเศสมาใส่และบวกด้วยคำว่าเหรินนะคะ 法国人跟老师读法国人ต่อไป日本人จะไม่ลื้อนะคะแล้วก็ไม่รี่นะคะรอกับยอ日本人日本人นะคะตัว อา นี่จะรอนะคะไม่รอนะรอกับยอขมวนเข้าไปอย่าให้มันติดคอหอยแต่ว่านะลูกนะต่อไปตัวสุดท้ายนะคะเขาไม่เขียนพินอินให้แล้วนะคะตัวนี้เพราะว่าเราเจอกันบ่อยแล้วนะคะจงกัวเหรินจงกัวเหรินแปลว่าคนจีนหรือว่าชาวจีนนั่นเองนะคะอันนี้คือจีนแผ่นดินใหญ่เห็นไหมแต่ด้านบนเนี่ยขวาอี้คือจีนพ้นทะเลจีนที่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วแต่ว่ายังมีความเป็นจีนอยู่ยังไหว้ตรุษจีนนะคะแต่บ้านไม่ได้อยู่ที่จีนแล้วนะคะอ่านี่ก็คือการบอกสัญชาติจะเป็นประธานบวกด้วยชื่อและบวกด้วยประเทศและบวกด้วยคนนะคะยกเว้นชาวจีนพ้นทะเลจะเรียกว่าขวาอี้นะคะจบประโยคใส่จุดวงกลมต้องมีรูถ้าไม่มีรูคือภาษาอังกฤษภาษาจีนต้องมีรูเท่านั้นนะคะต่อไปข้างล่างตรงนี้จะบอกสถานที่เกิดเวลาเราจะบอกสถานที่เกิดเราก็จะใส่ประธานก่อนนะคะฉันเธอเขาพ่อแม่คุณครูได้หมดเลยฉันก็พูดว่าอะไรใช่ถูกต้องวอค่ะแล้วต่อไปถ้าเธอล่ะคะถูกนี่ถ้าเขาล่ะทานะคะแปลว่าเขานะคะส่วนถ้าคุณครูก็ลาวลาวชื่อใช่ไหมคะอ่ะคุณพ่อก็ป้าป่ะแม่ก็มามานะคะก็แล้วแต่เรานะคะแต่ในนี้เนี่ยเขาให้มาว่า我的好朋友我的好朋友好แปลว่าดี เผิงโยแปลว่าเพื่อนห่าวเผิงโยแปลว่าเพื่อนที่ดี หรือแปลอย่างหนึ่งว่าเพื่อนสนิทนะคะวอแปลว่าฉัน เตอะแปลว่าของ ฉันของเพื่อนสนิท ถ้าแปลมันจะตลกใช่ไหมลูก เราต้องแปลกลับด้านนะคะ ฉันของเพื่อนสนิทต้องแปลอย่างนี้ เป็น เพื่อนสนิทของฉันจำให้ดีนะ คนไทยพูดพ่อของฉัน คนจีนจะพูดฉันของพ่อ เป็นวอป้าปะ นะคะ ทีนี้คุณครูของฉันเราก็จะพูดว่า วอเตอร์เหล่าชื่อหรือวอเหล่าชื่อก็ได้นะคะ ซื้อขาซื้อขาทำไมวอเตอร์เหล่าชื่อเหล่าซื้อพูดวอแล้วทำไมพอวอเหล่าชื่อเหล่าซื้อพูดวอไม่พูดวอแล้วอะคะ เพราะว่าวอเป็นเสียงที่เท่าไหร่วอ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 เป็นเสียงที่สามแล้วลาวล่ะ ลาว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 ก็เป็นเสียงที่สามวอกับลาวสามชนสามเราก็ต้องผันเสียงวอเป็นเสียงที่ ที่ สองกลายเป็นวอ ลาว วอเหล่าชื่อนะคะวอเตอร์เหล่าชื่อแต่ในนี้มันคือวอเตอร์เหล่าชื่อเนาะคุณครูของฉันอ่ะเรามาแปลเรามาอ่านกันเลย วอเตอร์ห่าวเผิงโหยว ชูเซิงจ้าย เป่ยจิงเป่ยจิงแปลว่าอะไรเราซื้อไม่บอกแล้วน้องขึ้นไปดูคำศัพท์ด้านบนเอาเองในหน้าที่สิบเจ็ดนะคะ ไม่บอกแล้วนะคะแต่ใบ้ว่าเป็นชื่อเมืองนะคะ我的好朋友出生在北京跟老师读嗯我的好朋友出生在曼谷ม่านกูคือเมืองหลวงของประเทศไทยเดาเองว่าคืออะไร นะคะนะ我的好朋友出生在曼谷ก็เราชื่อตัว อ่าต่อไป我的好朋友出生在巴黎อ่าปารีสก็คือกรุงปารีสค่ะอ่าเขาก็แปลโดยการที่ไปทับศัพท์เสียงมานั่นเองนะก็กลายเป็นปาหลีนะคะจากปารีสนะคะกรุงปารีสนั่นเองนะคะต่อไปอ่ะเปลี่ยนจาก我的好朋友เป็น我的老师บ้าง我的老师出生在北京我的老师出生在曼谷สุดท้าย我的老师出生在巴黎อืมเราจะเห็นว่าเวลาเราจะบอกว่าเราเกิดที่ไหนเนี่ยค่ะเราจะตั้งประธานขึ้นมาก่อนใครก็ได้ที่หนูอยากให้เป็นประธานในประโยคนี้ได้ไหมคะพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา กิ๊กก็ได้กั๊กก็ได้แฟนก็ได้แฟนเพื่อนก็ได้แฟนเราก็ได้นะคะตั้งเลยแล้วก็เอาคำว่าชูเซิงจ้ายที่แปลว่าเกิดที่มาตั้งและด้านหลังจะใส่เป็นชื่อเมือง ต้องใส่เหรินไหม ไม่ใส่เหรินเพราะเหรินแปลว่าคนนะคะเกิดที่ข้างหลังจะต้องเป็นสถานที่ไม่เอาคนแล้วนะคะ นะจำให้ดีนะถ้าบอกสัญชาติ ประเทศแล้วบวกด้วยเหรินนะคะประเทศแล้วบวกด้วยเหรินแต่ถ้าบอกเกิดที่ไหน ชูเซิงจ้ายแล้วบวกด้วยสถานที่ไม่เอาเหรินนะคะไม่เอาเหรินนะ อ่าต่อไปมาดูกิจกรรมการอ่านนะคะในหน้าที่สิบเจ็ดด้านบนนะคะอีกสี่บรรทัดนะคะตอนนี้ให้นักเรียนไปดื่มน้ำและปัสสาวะก่อนนะคะยี่สิบวินาทีเดี๋ยวซื้อนับในใจ อ่ะหมดเวลาแล้วค่ะยี่สิบวินาทีนะคะอ่าถ้าเกิดว่าใครยังเข้าไม่เสร็จนะคะหนูสามารถกด stop คลิปไว้ก่อนได้นะคะแล้วหนูก็ไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาดูใหม่นะคะสำหรับคนที่บอกว่าเราซื้อค่ะเราซื้อพูดเร็วจังเลยค่ะหนูฟังไม่ทันเลยค่ะหนูสามารถเอานิ้วชี้ของหนูกดที่หน้าจอแล้วก็เลื่อนกลับไปฟังใหม่ได้นะคะเพราะอันนี้เป็นคลิปนะคะลูก นะคะอ่าเดี๋ยวไว้สถานการณ์ดีๆเราก็จะมาเจอหน้าค่าตากันนะคะเราซื้อก็จะ สวยๆอยู่ในคลิปไปก่อนนะคะช่วงนี้นะคะอืมแต่ว่าก็เหมือนเดิมนะให้ตั้งใจเรียนเราซื้อจะไม่แจ้งว่าเราซื้อจะให้การบ้านในช่วงไหนของคลิป และจะไม่พิมพ์บอกด้วยหนูจะต้องไปหาเอาเองนะคะอ่าแต่ถ้าเกิดใครฟังคลิปไม่จบเรียนไม่จบก็จะทำการบ้านไม่ได้นะคะอ่าเราก็จะมีความตื่นเต้นในความเป็นคลิปของเราไปนะคะอ่ามาทีนี้ มาดูว่าเราซื้อจะให้การบ้านไหมวันนี้นะคะก็ไปลุ้นเอาเองนะคะหรือว่าหนูจะจุดธูปไหว้พระก่อนก็ได้ว่าวันนี้ขอให้หนูซื้ออย่าให้การบ้านเลยนะคะก็แล้วแต่ นะคะ ก็มาดูว่าจะได้หรือเปล่านะคะอ่ามากิจกรรมการอ่านจะอยู่ในหน้าที่十七页ที่十七页十ก็คือเท่าไหร่นับปะ一二三四五六七八九十十คือสิบ七มานับต่อ一二三四五六七七คือเจ็ดหน้าสิบเจ็ดเปิดเลยอยู่ด้านบนกิจกรรมการอ่านนะคะมีสี่บรรทัดเองง่ายๆมาพร้อมเราซื้อจะอ่านได้ฟังก่อนนะคะอ่านตามเราซื้อด้วยนะคะเราซื้อจะเว้นวรรคให้หนูได้อ่านตามนะคะทีละวรรคทีละวรรคนะคะหลังหลังจากเรียนเสร็จแล้วนะคะ เราซื้อจะบอกนะคะว่าให้หนู อัดคลิปวิดีโอ ตรงส่วนไหนของบทที่หนึ่งในการส่งเป็นการสอบอ่านของเราซื้อเพราะฉะนั้นหนูจำเป็นที่จะต้องจะตั้งใจเรียนในทุกครั้งที่เราซื้อให้อ่านออกเสียง เพราะถ้าเราซื้อจะสอบขึ้นมานะคะตัวใครตัวมันนะคะเราซื้อให้คะแนนอย่างเดียวเลยนะคะ อ่ะมาตั้งใจแล้วก็สู้ไปพร้อมๆกันเพราะเราซื้อก็ต้องอ่านก่อนหนูเหมือนกันใช่ไหม มา我的汉语老师姓张ไวไปค่ะเราซื้อตัดได้สั้นกว่านี้เอาใหม่我的汉语ไม่เอาค่ะเราซื้อเสียงมันชนกันค่ะเราซื้อใช่เก่งมาก我的汉语老师แล้วก็หยุด姓张อ่านยาวๆนะ我的汉语老师姓张หยีกับลาวมันชนกันอยู่เพราะฉะนั้นต้องกลายเป็นหยีนะคะ อ่า我的汉语老师姓张มอลินด้วยนะเจอตัว H นะคะ张老师的妈妈是泰国人。张老师的妈妈是泰国人。爸爸是中国人。她很漂亮。她很漂亮。อ่าอันนี้หนูยังไม่เคยเจอกันทีนะคะในเล่มนี้แต่ว่าเล่มที่หนึ่งเนี่ยเจอแล้วนะคะในบทที่ มีช้างเราจะจำได้เหยียนจิงเหินต้าอยู่ในเล่มหนึ่งเราจะจำได้อันนี้ เหยียนจิงเหินต้า 头发很长头发很长个子也很高个子也很高。张老师出生在北京。张老师出生在北京。他喜欢泰国。
也喜欢中国他喜欢泰国也喜欢中国โอเค เด็กๆก็ไปฝึกอ่านนะคะ อ่ามาเราจะแปลกันแล้ว我的汉语老师汉语แปลว่าภาษาจีน老师คือคุณครู แสดงว่าคุณครูคนนี้จะสอนวิชา ภาษาจีนนะคะ คุณครูวิชาภาษาจีนของฉัน เห็นไหม我的汉语老师เราจะไปสลับกันนะคะแซ่จางซิ่งแปลว่าแซ่แซ่จาง ก็แซ่จางคือนามสกุลจางนั่นเองเผื่อใครไม่รู้จักคำว่าแซ่นะ คนจีนจะนามสกุลไม่เกินสองพยางค์ไม่หนึ่งก็สองเหมือนเราซื้อในนามสกุลพานนะคะ อืม สมัยก่อนเป็นคนพาลลูกเขาเลยตั้งนามสกุลให้ว่านามสกุลพาลค่ะ แล้วก็ตอนนี้คือเป็นคนมีบุญแล้วแต่จะชื่อว่าบุญเหล่าซือมันก็ไม่ได้นะนะก็เลยเป็นพาลเหมือนเดิมนะคะ ต่อไป จางเหล่าซือเตอะมาหมาอ้าวเขาเปลี่ยนอีกแล้ว เขาไม่พูดถึงจางเหล่าซือแล้วเขาพูดถึงใครแล้วเตอะมาหมา เขาพูดถึงแม่แล้ว แม่ของเหล่าซือจางเนี่ยหรือว่าอาจารย์จางเนี่ยชื่อไทกัวเหรินเป็น คนไทย นะคะแม่ของเหล่าซือจางเป็นคนไทยป้าป่าชื่อจงกัวเหริน พ่อเขาเนี่ย เป็นคนจงกับ จีนจอจำเหมือนกันนะจำไม่ดีจงกับจีนเป็นคนจีนนะคะเราซื้อออกสอบแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคำว่าจีนเนี่ยนะจำเลย อ่ะถ้าเหินเพี้ยวเหลี่ยงถ้าหนูนึกอะไรไม่ออกหนูมองที่มุมขวาของหน้าจอที่ใส่แว่นนะคะนั้นคือนิยามของคำว่าเพี้ยวเหลี่ยง นะคะ สวย นะคะหรือภาษาอังกฤษคือ beautiful yeah อ่ะเขาสวยมากนะคะเขาสวยมากอ่ะ ใครล่ะที่สวยมาก อ่ะ ก็คือจางเหล่าซือแหละค่ะสวยมากเขาบอกสวยยังไงอ่ะเขาจะเล่าให้ฟังเหยียนจิงเหินต้านะคะเหยียนจิงก็คืออายตานะคะตาเนี่ยเหินต้าเลย ใหญ่มากนะคะต้าตรงข้ามกับเสี่ยวที่แปลว่าเล็กนะคะตาใหญ่มาก โถฟ้า เหินชา ผมก็ยาวมากนะคะตาโตผมยาวอยู่ดีนะนะ อืมเก้อจือเยียเหินเกาตาโตแล้วผมยาวแล้วเก้อจือคือรูปร่างหรือส่วนสูงนะคะส่วนสูงเหยี่ยใช้เวลาเราจะ ใช้ประโยคคอยตามจากด้านบนนะคะก็คือด้านบนเนี่ยชมมาแบบดีหมดเลย เหยี่ยก็จะคอยตามโดยการดีต่อว่าส่วนสูงก็สูงมากเช่นกัน เหยี่ยแปลว่าก็จุดๆๆเช่นกันนะคะก็สูงมากเช่นกันเราจะไม่ใช้เหยี่ยในการขึ้นต้นประโยคนะคะต้องมีอะไรบางอย่างเกิดก่อนแล้วก็ใช้เหยี่ยตามมาเพราะต้องใช้กับประโยคที่คอยตามเท่านั้น จางหล่อซือชูเซิงจ้ายเป่ยจิง อาจารย์จางเนี่ยเกิดที่กรุงเป่ยจิงกรุงปักกิ่งนั่นเองนะคะ他喜欢泰国และเขาก็喜欢อ่าเขาเนี่ย like like แปลว่าชอบนะคะ ชอบประเทศไทยนะคะ เห็นไหมพอชอบประเทศไทยเสร็จเขาจะคล้อยตามต่อก็也喜欢中国แล้วก็ชอบประเทศจีนมากเช่นกันนะคะ也ใช้ในการคล้อยตามนะคะอ่ะเราซื้อแปลเสร็จแล้วหนูลืมใช่ไหมว่าเราซื้อทำอะไรไปหยิบดินสอเลยค่ะ แล้วก็แปลตามเขียนกำกับไว้บนประโยคทุกๆประโยค และเหมือนเดิมถ่ายส่งมาให้เราซื้อในกลุ่มไลน์ที่เราซื้อตั้งเอาไว้ให้ของแต่ละห้องของตัวเองนะคะ และคาดชื่อชั้นเลขที่ไว้เรียบร้อยด้วย เราซื้อจะเช็คชื่อนะคะ ทุกครั้งที่เราซื้อให้งานไปมีคะแนนทุกอย่างเลยนะคะ ให้ส่งมานะให้ส่งมาถ้าใครอยากได้เกรดสี่อย่าดื้ออย่างเดียว เราซื้อรู้ว่าหนูไม่ชอบทำอะไรเยอะ เราซื้อทำให้หมดแล้วเหลือแค่หนูเขียนส่งมาให้ซื้อพอนะคะอ่ะสำหรับวันนี้รู้แล้วว่าทุกคนเหนื่อยมากแล้วนะคะ ก็ให้ไปพักผ่อนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เขียนแปลก็ให้หยิบหนังสือมาเขียนแปลให้เรียบร้อยนะคะ และส่งมาให้เราซื้อด้วยในไลน์เราซื้อรออยู่นะจ๊ะเจเจียน บ๊ายบาย บ๊ายบาย